ทีมงานทีมงานทีมงานขายเออยายอองอันนี้งานจากไหนจะมาเยี่ยมชมครับคุณแม่คะ
ครับตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ โดย ส่วนหัวหน้านะครับก็
เทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เดินทางสำรวจมาแล้วนะครับ
อ๋อกลุ่มแม่บ้าน
ขณะนี้นะครับของคณะเรานะครับ
กลุ่มสตรีค่ะ
อ๋อซึ่งคุณแม่ก็เป็น
ก็ กำลังเดินทางออกจาก
ใช่
สตรีแม่บ้านของทะเลเฮาอยู่แล้วเห็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะมาดูงาน
ฐานของ
ไหมเออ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 มากี่คนคะคณะ
พนานะครับตอน
สองร้อยห้า
ประมาณป้า
นี้
คนค่ะประมาณสองร้อยกว่า
นะครับโดยส่งทาง
จะมาศึกษาดูงานแล้วก็มาทานข้าวเที่ยง
ทางหัวหน้านะครับทาง
ใช่ค่ะใช่
ที่นี่ แล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนี้ด้วย
เทศบาล อุดรธานีนะครับตอนนี้ได้มาถึงแล้ว
โอท็อปของเราค่ะตัวนี้นะคะ
ปอเอาแนะนำโดยคุณแม่แนะนำ
นะครับก็ได้มาถึง
เอ่อตัวนี้จะเป็นลูก
ด้านนี้โดย
ดูแลความเรียบร้อย
ประคบค่ะ
อ๋อ
ก่อนนะครับก็กำลังแจ้งว่า
จะเป็นลูกประ
ครับซึ่งชาวบ้านเฮาเป็นคน
ส่วนคณะใหญ่ของเรานะครับ
ทำผลิตขึ้นมา
ก็กำลังเดินทางมา
ใช่ค่ะทำเองค่ะ
เออโ
ก็ขอ
ทำจาก
ห
แจ้ง
สมุนไพรตาม
อันนี้ก็
กระบวนการ
บ้านเรา
ลูกประคบแบบ
นะครับให้กับ
อันนี้ลูกเล็กแขวนใน
เล็กๆ
ทาง
แขวนตู้เสื้อผ้าค่ะ
คณะต้อนรับ
อันนี้
ยี่สิบบาท
นะครับของ
เอาดับกลิ่นดับกลิ่น
ตำบลท่าแร่
ค่ะ
อันนี้เป็น
ของเรานะครับกลุ่มสตรี
ข้าวโป้งข้าว
อันนี้เป็นกลุ่มใหม่
ได้ทราบว่า
โป้ง
กลุ่มใหม่คือ
นะครับ
ข้าวเกรียบ
หลังจาก
โอ
ข้าวเกรียบงางาขาวงาดำ
ที่ทาง รถ
้ครับครับ
ค่ะ
คณะของเรามาถึงนะครับเราก็จะ
อันนี้จะเป็นวุ้นของกลุ่มแม่บ้านค่ะ จะเป็นยี่สิบบาทเองค่ะใหญ่ม
อ่
ทำการต้อนรับนะค
าก
า
รับเหมือน
ค่ะ
สีม่วงด้วยอันนี้ม่วง
ที่ครั้งที่ผ่าน
ดอก
คืออัน
มา
อัญชันค่ะอัญชัน
อัญชันสีม่วง
โดยนะครับด้าน
กับกะทิค่ะ
อัญชัน
หน้าศาลาปฏิโย
อันนี้คือปลา
นะครับเราก็จะ
ส้มค่ะกลุ่มกลุ่มสตรี
ยืนเรียง
โอ
ทำค่ะ
แถวต้อน้รับ
ครับครับ
แล้ว
แขกผู้มี
ครับ
มีกลุ่มมีแหนมเห็ดค่ะแหนมเห็ด
เกียรติของเรานะครับคณะ
อ้าวเหรอ
อร่อยมากค่ะ
เห็ดอันนี้คือผลิตภัณฑ์คือเขา
โดยจะมีทางกลุ่มสตร
ปลู
ี
ปลูก
กเอง
นะครับดาว
เอง
ปลูกเองค่ะ
สโลของเรานะครับ
ปลา
ก็จะเป็นแหนมหมูแหนมหมูใบ
เออเออเออ
ยืน
มะยมนะคะ
เออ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 ครับ
ต้อนรับและก็มี
แล้ว
ครับครับ
เข็มกลัดนะครับซึ่งเป็นโบนะ
ก็จะรับการ อันนี้
โอ
ครับเป็น
ใช่
้ถูกหลักอนามัยด้วย
รูปดาวซึ่งเป็นดาวนำ
หลักอนามัย
แหนมหมู
โชค
ค่ะสะอาดปลอดภัย
เฮา
ซึ่งทางตำบลท่าแร่ของเราซึ่งนำเป็นเอกลักษณ์
อันนี้ก็จะเป็นโครงการใหม่เพราะว่าโครงการหมู่บ้านต้นแบบ
นะครับ
โอ
ของ
ให้กับ
มอเกษตรเพื่อสนับสนุน
ทางแขกผู้มาเยือน
ครับ
ข้าวไร
ได้
ครับ
เบอรี่
ประดับอก
เหรอ
เพื่อเป็นดาวนำ
อ่าไรเบอรี่
โอ
โชค
อันนี้แบบครึ่งโล
ซึ่งจะได้รู้ว่านะครับแขกที่มาเยือนนั้นนะครับเป็น
้เออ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 นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนี่เห็น
เป็นแบบหนึ่ง
ใคร
ไหมนี่
กิโลค่ะ
จำนวนสองร้อย
เออ
สามสิบดวงนะครับ
คักคักราคาก็ไม่แพง
ผู้มาเยือนก็ประมาณสองร้อยกว่า
ไม่แพงค่ะ
เนาะคุณแม่เนาะ
ท่านนะครับ
เอ
หลังจาก
จะมีข้าว
อ
ต้อนรับเสร็จนะครับเราก็จะเชิญ
กล้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋
เข้ามาร่วมรับประทานอาหาร
จะมีข้าวกล้องอ่า
อฮันดีฮัน
ก็คงเกิน
ข้าวมะลิ
ดี
เวลาแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกินเวลา
แล้วก็ผสมข้าวไรเบอรี่
อ๋
ไปนิดหน่อยก็
จะมี
อ
ถือว่า
มีหุงให้ชิมนะคะ
เรียกน้ำย่อยกันแล้วกันนะครับจะได้ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
มีมีแบบหอมหอ ม นี่นี่คือ
มีหุงให้ชิม
สำหรับ
ข้าวเออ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 ปลาโถ
ของพี่น้องพวกเรานะครับของพี่น้องแต่เราท่านใด
ชิมได้ค่ะ
คือข้าวก่ำบ้านเฮานี่แหละว่า
ที่ยังไม่รับประทานอาหารนะครับ
จะเป็นข้าวเจ้า
ง่ายๆไป
ก็ขอ
นะคะ
ให้ท่านบริหารจัดการตัวเองนะครับรับประทานอาหารก่อน
อ๋อเป็นข้าวเจ้าเนาะ เออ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 เอาเอา
นะครับซึ่ง
เอาเอาสีดำ
อาหารของเราก็ได้จัดเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับของ
เดี๋ยวเวลาแขกมาอีกเราก็จะมาถ่าย
กลุ่มสตร
ให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมา
ีนะครับกลุ่มแม่บ้านสตรีของเราได้เตรียมไปแล้วนะครับเรารับประทานอาหารก่อน
ล่วงหน้าก่อนแล้วก็
หลังจากเสร็จพิธีการนะครับ
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะครับเนาะ
อะไรต่างๆนะครับก็
อ่าเอาเดี๋ยวเรามาชมอีกเวลาที่
เดี๋ยว ท่านผู้ใหญ่ประสงค์นะครับก็จะ
คณะศึกษาดูงานมาอีกทีหนึ่งครับ
ได้นำเรียนให้ ต่อไปนะครับก็คงไม่สับสนนะครับในส่วนของทางเทศบาลท่าแร่ของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากท่าน